ไม่อยากจะเชื่อ เพียงแค่หั่นมะนาววางไว้ข้างเตียง จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มะนาวมีรสชาติที่เปรี้ยว หลายคนชื่นชอบการดื่มน้ำมะนาวเป็นอย่างมาก เพราะดื่มแล้วช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ที่สำคัญประโยชน์จากน้ำมะนาวดีต่อสุขภาพในหลายๆด้าน และไม่เพียงเท่านั้น น้ำมะนาวยังถูกนำมาเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารได้หลากหลายเมนู เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวจี๊ดให้กับเมนูนั้นๆ แต่รู้หรือไม่คะว่านอกจากน้ำมะนาวจะมีประโยชน์ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ มะนาวยังมีประโยชน์ทางด้านอื่นๆ ที่เชื่อว่าหลายท่านต้องไม่เคยรู้มาก่อนแน่ๆ นั่นก็คือ เพียงแค่หั่นมะนาวแล้วนำไปวางไว้ข้างเตียง จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ และแน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งจะมาบอกเคล็ดลับในการหั่นมะนาววางไว้ข้างเตียงให้ได้ทราบกันค่ะ ว่าแล้วก็ไม่ต้องรอช้า มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกท่านหั่นมะนาวออกเป็น4ซีก หรือมีลักษณะเป็นเครื่องหมายบวกนั่นเอง โดยแนะนำให้หั่นประมาณ 2-3 ลูก หรือ 1 ลูกก็ได้ เอาตามที่สะดวกเลยละค่ะ จากนั้นก็ให้นำไปวางไว้ข้างเตียงนอน ซึ่งการทำเช่นนี้จะช่วยให้สุขภาพดีอย่างไรนั้น มาดูกันค่ะ 1. ช่วยให้หายใจสะดวกมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว การหั่นมะนาวแล้ววางไว้ข้างเตียง จะช่วยให้อาการหวัดคัดจมูกบรรเทาลงได้ อีกทั้งยังทำให้คุณนอนหลับสบาย และตื่นเช้าขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่นกว่าที่เคยเป็นมาก่อนค่ะ 2. ช่วยลดอาการเมื่อยล้า หลายท่านต้องใช้กำลังมากในแต่ละวัน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตกดึกมาร่างกายจะรู้สึกอ่อนเพลีย ดังนั้นการวางมะนาวไว้ข้างเตียง จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และลดอาการเมื่อยล้าลงได้ รวมไปถึงกลิ่นของมะนาว ยังช่วยแก้อาการเมาค้างได้อีกด้วย พอตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายก็จะรู้สึกสดชื่น และทำให้มีสมาธิมากขึ้นอีกด้วยค่ะ 3. ช่วยให้อากาศภายในห้องนอนสดชื่นมากขึ้น กลิ่นมะนาวจะมีสรรพคุณช่วยดับกลิ่นเหม็นอับได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการหั่นมะนาววางไว้ข้างเตียง จึงช่วยในเรื่องดับกลิ่นเหม็นอับต่างๆภายในห้องได้ ช่วยให้ห้องมีกลิ่นที่หอมเป็นธรรมชาติมากขึ้น จึงทำให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืนนั่นเองค่ะ และนอกจากการหั่นมะนาววางไว้ข้างเตียงจะดีต่อสุขภาพแล้ว การได้กินน้ำมะนาวบ่อยๆ ยังส่งผลดีต่อสุขภาพภายในร่างกายของเราด้วยนะคะ เพราะน้ำมะนาวมีสรรพคุณทางยามากมาย ทั้งมีส่วนช่วยในการรักษาโรคและอาการต่างๆได้ อาทิ ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยรักษาอาการลมเงียบ ช่วยรักษาอาการตาแดง ช่วยบรรเทาอาการไข้ และยังช่วยแก้อาการอาเจียนได้ด้วย และไม่เพียงเท่านั้น น้ำมะนาวยังเป็นแหล่งรวมของสารอาหารอย่างสารฟลาโวนอยด์ซึ่งสารชนิดนี้จะทำหน้าที่ช่วยควบคุมระบบความดันโลหิต ช่วยลดอาการอักเสบ และที่สำคัญมะนาวยังเป็นแหล่งรวมของวิตามินซีที่มีส่วนช่วยในการรักษาอาการเลือดออกตามไรฟัน รักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด ช่วยขับเสมหะและลดอาการไอ ช่วยรักษาอาการท้องผูก ช่วยขับพยาธิ ช่วยลดอาการเหงือกบวม ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยรักษาอาการปวดข้อ ช่วยแก้อาการโรคเหน็บชา ช่วยรักษาอาการโรคกระเพาะ ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง และนอกจากนี้น้ำมะนาวยังมีกรดซิตริก กรดมาลิก และกรดแอสคอร์บิก ซึ่งกรดเหล่านี้จะมีส่วนช่วยขจัดล้างสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูดีมากขึ้น และยังช่วยขจัดแคลเซียมที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดแดง ตับอ่อน และช่วยสลายนิ่วในไตได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ